บ้านผีโม้ ตอนกระสือยายจัน ณ หมู่บ้านเล็กๆที่มีครัวเรือนไม่ถึง10หลังคาเรือน มีอยู่บ้านหลังหนึ่งที่ตั้งห่างออกมาอยู่อย่างโดดเดี่ยว ภายในบ้านไม้หลังเก่านั้น อาศัยอยู่เพียงยายจันหญิงชราวัย 80 ปี ท่านมีสุขภาพไม่แข็งแรงนัก จึงเดินไม่ค่อยสะดวก จึงมักนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้หน้าบ้านตั้งแต่เช้าจรดค่ำ ในค่ำคืนหนึ่ง บรรยากาศที่เงียบสงัด แสงไฟสลัวๆจากหน้าต่างบ้านดูวังเวงราวกับไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ ปรากฏเงาเงาหนึ่ง ลอดผ่านแสงไฟจากหน้าต่าง ก่อนที่หน้าต่างจะค่อยๆเปิดออกเผยให้เห็น เงาคล้ายศีรษะค่อยๆผลักหน้าต่างออก ก่อนที่สิ่งมีชีวิตปริศนาจะโบยบินออกไป แสงสลัวที่เห็นจากหน้าต่างนั้นจึงสันนิษฐานได้ว่าเป็นแสงไฟจากสิ่งมีชีวิตนั้นนั่นเอง ใช่แล้ว ยายจันเป็นกระสือ ในทุกคืนวันที่7ยายจันจะต้องออกไปหากินข้างนอกเป็นปกติ ความเป็นกระสือของยายจันนั้นไม่ได้ปรากฏในทุกคืนดังตำนานเล่าขาน เนื่องจากยายจันแต่เดิมเป็นผู้ริษยาพี่น้องทั้ง7โดยยายจันเป็นบุตรสาวคนโต รูปร่างหน้าตาของยายจันนั้น มักจะไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนมากนัก ต่างจากน้องๆของยายจันที่มีหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู และยายจันจะต้องโดนพ่อแม่หรือว่าคนรอบข้างเปรียบเทียบอยู่เสมอ ทั้งนี้พ่อและแม่ของยายจันแม้จะรักใคร่น้องๆเป็นพิเศษ แต่ก็ไม่ได้แสดงออกถึงความรักที่มีต่อยายจันมากนัก จึงทำให้พอน้องๆของยายจันได้รับสิ่งของหรือทำอะไรที่เป็นเรื่องน่าชื่นชม ยายจันมักจะคอยพูดกรอกหูยุแหย่พ่อและแม่ของตนให้น้องๆในแง่ลบเสมอมา ถึงอย่างนั้นพ่อและแม่ของยายจันกลับเป็นคนที่หูเบา พอยายจันพูดอะไรพ่อกับแม่ก็เชื่อ ซึ่งจุดนี้ยายจันรู้ดี และนี่คือสิ่งที่ยายจันภาคภูมิใจกับความสามารถของตน ภายหลัง ความริษยาก็ได้ก่อตัวขึ้นมาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากน้องๆของยายจันนั้นทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ แต่ยายจันนั้นกลับไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันกับเขาสักที ยายจันจึงหันไปพึ่งพาคุณไสยศาสตร์มืด เพื่อกำจัดน้องๆของตนทีละคน แต่ยายจันก็ไม่ได้เชี่ยวชาญแก่นกล้าเรื่องวิชาคาถาอาคมมากนัก จึงทำให้อาคมไหลสะท้อนกลับ ดังนั้นในทุกวันที่7ยายจันจะต้องออกมาหากินในรูปร่างของกระสือนั่นเอง เนื่องจากการเป็นกระสือของยายจันนั้นไม่สามารถปิดพ่อกับแม่ได้ จึงทำให้พ่อกับแม่ของยายจันได้รู้ว่าลูกสาวคนโตของตนนั้น มีความริษยาน้องๆ จึงก่อให้เกิดความทุกข์ระทมใจจนตรอมใจตายในที่สุด เนื่องจากก่อนหน้านี้ พ่อและแม่ของยายจันนั้น ก็รักและคอยช่วยเหลือยายจันด้านการเงินมาโดยตลอด หาได้ปล่อยปละละเลยไม่ แต่ยายจันนั้นกลับมองข้ามสิ่งที่พ่อกับแม่ของตนได้ทำให้ แต่แม้ถึงเรื่องราวจะเป็นอย่างนี้ ยายจันก็ไม่ได้สลดใจแต่อย่างใด ยายจันกลับมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตนนั้นเป็นเรื่องดี แม้ตนจะกลายเป็นผีกระสือที่ใครๆต่างหวาดกลัว แต่การเป็นผีกระสือของเธอนั้นกลับพ่วงการมีอายุที่ยืนยาวทำให้เธอได้เห็นการล้มหายตายจากของน้องๆของเธอทีละคนทีละคน กลับมาในปัจจุบัน ค่ำคืนดึกสงัดแสงไฟสีแดงจากกระสือยายจันค่อยๆลอยไปตามทางเข้าหมู่บ้าน ราวกับว่าชินในเส้นทางของตนแล้ว แต่ยายจันกลับประมาทคิดว่าบ้านของตนห่างไกลจากผู้คนแล้วจะไม่มีผู้คน บัดนี้ทุกการกระทำของยายจันนั้น ล้วนมีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องอยู่ นายก่ำเป็นชายกำยำรูปร่างสูงใหญ่ เกิดความไม่สบายใจเนื่องจากพบว่าผ้าถุงและเสื้อผ้าของภรรยา มักจะมีคราบเปื้อนจากการซักตากเสร็จในเวลากลางคืนทำให้ไม่สบายใจและนอนไม่หลับ จึงลุกออกมาทำงานที่สวนปาล์ม สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขานั้นทำให้เขามักจะนึกถึงเรื่องราวในอดีต ในวัยเด็กของเขา นายก่ำนั้นมักจะเห็นแสงไฟสีแดง ค่อยๆลัดเลาะผ่านสวนของเขาไปอยู่บ่อยๆ นายก่ำเคยเห็นแสงไฟสีแดงบินตรงไปหยุดตรงคอกหมูของตน ก่อนที่วันรุ่งขึ้น หมูของเขาจะตายไส้ทะลักออกมา นายก่ำได้นำความไปบอกกับแม่ของตน แต่กลับไม่มีใครเชื่อสิ่งที่นายก่ำพูดเลยแม้แต่คนเดียว เรื่องที่เคยเกิดขึ้นมานานแล้วเมื่อหลายสิบปีก่อน วันนี้นายก่ำได้เห็นกระสือตัวเป็นๆอย่างคาดไม่ถึง ความกังวลของนายก่ำยิ่งหนักอึ้ง เขาจึงเพ่งมองคอยดูทิศทางที่ยายจันนั้นจะไป ซึ่งเมื่อกลางวันนี้มีหญิงสาวในหมู่บ้านเพิ่งคลอดลูกไป ยายจันก็ตรงไปทางนั้นพอดีทำให้นายก่ำนึกขึ้นได้ จึงรีบวิ่งไปทางลัด เพื่อไปแจ้งเรื่องนี้ให้แก่ผู้ใหญ่บ้าน นายก่ำบอกเล่าเรื่องราวราวกับเอาหัวของตนเป็นประกัน ผู้ใหญ่บ้านก็เชื่อเนื่องจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ พบผ้าถุงเปื้อนคราบเลือดของภรรยาผู้ใหญ่บ้านอยู่บ่อยครั้ง ทำให้ผู้ใหญ่บ้านเชื่อเช่นนั้น ผู้ใหญ่บ้านจึงได้เกณฑ์ชายหนุ่มกำยำมาร่วมกันจับผีกระสือยายจันในครั้งนี้ ทุกคนต่างพร้อมใจกันถือคบเพลิง บางคนถือมีด บางคนถือปืน เมื่อรวมกลุ่มกันหาอาวุธครบเรียบร้อยแล้ว ก็พากันมุ่งหน้าไปบ้านของหญิงสาวที่เพิ่งคลอด เพราะรกของเด็ก ที่เพิ่งคลอดนั้นน่าจะอยู่ไม่ไกลจากตัวบ้านเท่าไหร่ ส่วนทางด้านยายจันนั้นที่กำลังเอร็ดอร่อยกับการกินอาหารอันโอชะ กลับไม่รู้ตัวว่ากำลังมีภัยเข้ามาสู่ตน กลุ่มชายฉกรรจ์ที่รวมตัวกันมาล่ายายจันหลังจากเห็นภาพเบื้องหน้าที่ยายจันกำลังนั่งกินรกเด็กอยู่นั้น ต่างก็ตกใจพากันวิ่งไล่จับ ยายจันเห็นแบบนั้นก็รีบบินหนีอย่างโชกโชนราวกับว่าเคยผ่านเรื่องอะไรแบบนี้มาเยอะแล้ว ก่อนที่สายตาของยายจันจะพลันไปเห็นต้นไม้ใหญ่ ยายจันก็เร่งความเร็วบินขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่ ก่อนที่จะค่อยๆหรี่แสงไฟของตนเอง กลุ่มชายฉกรรจ์เห็นดังนั้น ต่างตกใจกับสิ่งที่เห็น เพราะไม่คิดว่ายายจันจะหรี่แสงของตนเองเพื่อปกปิดร่องรอยได้ ทำให้พวกเขานั้นคว้าน้ำเหลว พวกเขาจึงได้แต่เดินคอตกกลับบ้านไปเพื่อเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับคนในครอบครัวฟัง หลังจากชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นรู้ข่าวกันหมด คนในหมู่บ้านก็ต่างไม่สบายใจจึงได้รวมตัวกันไปที่หน้าบ้านของยายจัน เมื่อเดินมาถึงทางบ้านของยายจันแล้ว ทุกคนได้สอบถามยายจันอย่างละเอียด มีหรือที่ยายจันจะยอมรับ ยายจันกลับปฏิเสธข้อกล่าวหาทุกอย่าง ชาวบ้านจึงจำเป็นต้องควบคุมตัวยายจันไว้ เพื่อที่จะเฝ้าดูอาการต่อไป ในวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านก็ยังคงเฝ้าอาการอย่างต่อเนื่อง แต่ปรากฏว่ายายจันก็ไม่ได้แสดงอาการผิดปกติใดๆ ชาวบ้านจึงเริ่มเกิดความสงสัย การเฝ้าดูอาการเป็นเวลา3 วัน โดยไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นเลยทำให้ชาวบ้านเริ่มท้อแท้ อย่างไรก็ตามนายก่ำก็ยังยืนยันได้ว่าเห็นเหตุการณ์ด้วยตนเอง ความขัดแย้งจึงเริ่มเกิดขึ้นภายในหมู่บ้าน เนื่องจากชาวบ้านเฝ้าระวังสังเกตการณ์มาหลายวันแล้ว ก็ไม่พบเหตุการณ์ผิดปกติใดๆ จึงได้ยุติการเฝ้าระวังยายจันในระหว่างนี้ ยายจันจึงอาศัยจังหวะที่ความระแวงของชาวบ้านลดลง เพื่อหลบหนีไปย้ายอาศัยหาที่อยู่ใหม่ ก่อนที่จะถึงวันที่ 7 ในเดือนใหม่อีกครั้ง เรี่ยวแรงที่ยายจันมักจะไม่มีแรงแสดงในก่อนหน้านี้ เป็นเรื่องที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงของยายจันใช่แล้ว เนื่องจากยายจันจะเป็นอมตะ เรี่ยวแรงของยายจันก็เหมือนกับหญิงสาววัย 30 ต้นๆนั่นเอง เมื่อถูกจับได้ ยายจันก็ย้ายถิ่นฐานแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถึงแม้ยายจันจะมีชีวิตอยู่ได้อายุยืนยาวเป็นอมตะ แต่การที่ต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆไปเรื่อยๆ ตลอดจนชีวิต ก็ทำให้ยายจันหวนนึกถึง รู้สึกผิดกับสิ่งที่ได้ทำกับพ่อแม่ต้องทุกข์ใจ และคอยอิจฉาความสำเร็จ คอยพูดยุแหย่น้องๆของตน หนำซ้ำยังหันไปเล่นคุณไสยมนต์ดำทำของใส่น้องของตน จนตัวเองต้องมากลายสภาพเป็นเช่นนี้ ทำให้ยายจันรู้สึกสำนึกผิดกับสิ่งที่ตนทำ แล้วไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อ แต่ก็ต้องทนอยู่ต่อเพื่อรับกรรม ไปอีกนานแสนนาน และไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ยายจันจะหลุดพ้นจากบ่วงกรรมนี้สักที แม้การสำนึกผิดในภายหลังจะไม่สามารถย้อนไปแก้ไขเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ แต่เรายังสามารถปรับปรุงพฤติกรรมในอนาคตให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ บ้านผีโม้ชาแนล ขอจบเรื่องราวกระสือยายจันเพียงเท่านี้ บ้านผีโม้ Thank you.